สวัสดีครับท่านคุณผู้ชมทุกท่านก่อนที่จะไปรับชมรับฟังทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ก็ขอให้ท่านคุณผู้ชมช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ วันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น กำลังค่อนข้างแรงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว ยังคงมีอากาศเย็นถึงกับหนาวกับมีลมแรง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นถึงกับหนาว ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้าสำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส และยอดภู มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งทางตอนล่างของภาค ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอ่าวไทยและทะเลอันดามัน มีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร อ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างออกจากฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนชาวเรือบริเวณดังกล่าว ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ภาคเหนือ จะมีลักษณะอากาศเย็นถึงกับหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีลักษณะอากาศเย็นถึงกับหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลาง จะมีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกจะมีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างออกจากชายฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีลักษณะอากาศมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีลักษณะอากาศมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร ห่างออกจากชายฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีลักษณะอากาศมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับวันนี้ช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ด้วยนะครับขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ